ตอนกุ้งเต้น ผู้ใหญ่เราเอามาฝากบ้านอัน
โนนศาลา
โนนศาลามางามคักแต่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นน้อยๆเด้นี่ เอ้ย แต่สะออน เอ้ย กุ้งเต้น เป็นไผล่ะแม่ พุ่นหอบหยังมาให้กันอีก หวัดดีจ้า ป๊าด ตามสัญญาอีหยังว่าสิเอาข่ามาให้กันนั่นติ
แม่ ยายบอกว่าอยากได้ข่า
เออ พุ่น พุ่นน้องออย เออ
อันนี้ปลูกเองเด้อ
ปลูก
ยายปลูกเอง
พุ่น พุ่น จักแม่นหยังเป็นหยัง ป๊าด ละตีมาเบิ่ง ละตีมาเอามือกูท้ายอันนี้ พุ่น
อันนี้แจ่วแมงดา
ประจำเลย
อันนี้บักถั่วปี อันนี้กุ้งเต้นเขาเจ้าได้มาให้ว่าหั่น
เอ้ย แต่สะออน เบิ่ง เบิ่งลูกหลานเอามาให้พี่น้อง พุ่น ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เอามาให้จ้า เออ กุ้งเต้น ป๊าด มางามแท้ ปื๊ด นอค่ะ
เดี๋ยวมาเบิ่งโลดหน่อยจ้า
เอ้ย ผู้ใด จะมาผู้เดียวติผู้ใหญ่มื้อเนี่ย
ฮะ
มาผู้เดียวติ
มาผู้เดียว สาวโมยัง สาวโมมันไปเสริมความงาม
เออ สาวโมเพิ่นได้ไปเสริมความงาม โอ้ ขอบคุณหลายๆ อีแม่เอ้ย อวยพรให้ลูกหลานเด้อนั่น
ยายนางปอกงามๆเด้อ ลวกแซ่บๆ
เออ ปอกออก บ่ต้องไปตัดต้น เพิ่นปอกออกเลย ปอกกรีดแล้วก็ปอกออก คือเพิ่นเปิดปอกอยู่ในนั้นน่ะ โอ้
ให้ย่าน
แต่เบิ่งแล้วแม่นหยังแน่ละติ บ่อยู่สิไปไส เอาถั่วปีมันเป็นแล้วเด้อ
มีอยู่จ้ะ
ติ
แล้วก็น้ำพริกนี่
เออ น้ำพริกแมงดา
แมง
แมงจีกง
โตไข่
จีกงไข่คือกะป๊าด ละเบิ่งอันนี้ ละเบิ่งกุ้ง กุ้งฝอยพี่น้อง เดี๋ยวเทออกจากอันนี้ ผู้ใหญ่ลูกหลานเอามาฝากจ้ะพี่น้อง พุ่น โอ้ สะออน แม่พิมพ์น้องออยละจำได้ บ้านโนนศิลา โอ้ โนนศาลา โนนศาลา
อย่าลืมบอกข่าวแม่แม่เด้อ
ติ เลยจำได้ติ เอ้ย แม่โซน เจ้าไปปลูกเองติ แม่เจ้าสิลงไปปลูกเองติ เอา
ว่าแต่ขุดหลุมให้กู
เอ้ย ว่าแต่ขุดหลุมให้กูพะนะว่า
กินข้าวอยู่ติเนี่ย
เอาละ เอาละ บัดนี้เอามาฝากหลายบัดเนี่ย โอ้ย
บ่ มันอัน มื้อนี้สิมาอำเภออยู่พอดี
ติ
หนูก็เลยว่า
มื้อนี้มีประชุมติ
หนูก็เลยมาจ้ะ
มื้อนี้มีประชุมติ
บ่ค่ะ บ่มี
เออ
มาอำเภอพอดี หนูก็เลยลากยาวมาเลย พอดีเพิ่นไปใส่กุ้งมาได้เลย
เออ คนอยู่บ้านนั่นติ
บ้านโจดใหญ่ เออ เขาเจ้าไปหาใส่
เออ ผู้เพิ่นหาเพิ่นก็หาเนาะ
เพิ่นเลยเอามาให้
เฮ็ดมากินข้าวซะก่อนเด้อ จั่ง
บ่ ไป บ่อยากได้คุณยาย หนูสิไปเลย
แม่
เราสิไปประชุม เราสิไปอำเภอ
สิมาใหม่ สิไปกินข้าวกับสาวโมใหม่ดอก ต้องไปนัดซูเปอร์สตาร์ก่อน
ต้องนัดซูเปอร์สตาร์ โอ้ย ขอบคุณเลย เออ ขอบคุณหลายๆจ้ะ แล้วเบิ่งได้ล่ะ มัวแต่ถ่ายคลิป
เอาน้ำบ่ค่ะ
เออ ขอบคุณหลายๆจ้ะ เบิ่งลูกหลานจั่งมันดีคัก เอาของมาฝาก
แซ่บแท้เด้ค่ะ แซ่บค่ะ
แม่น
หน่อใหญ่มันหวานแซ่บจ้ะ
มันเป็นข่าเกษตร
ข้าวนำกันซะก่อน
ลูกเฝ้า ถ้าสิไปอัน ไอ้หยังก็เพิ่นเลี้ยงอันลูกบ้านเลี้ยงพระเพล บัดนี้บ้านหนองแดงเพิ่นตายก็ตายไป อลิโตน เพิ่นก็สิไปโฮมนำเพิ่น ลิโตนซาด
ก็สิไป เออ แม่น ขอบคุณหลายๆจ้ะ